อืม ครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ อืม
วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox แบบ Evade นะฮะ
รีบรีบไป
ถ้าเสียงเบาๆก็ขอโทษด้วยนะ
โอเค
พอดีวันนี้เปลี่ยนเครื่องเล่น
โอเคพี่เข้าเลยนะ
อ่าเลยฮะ
โอเค
ทุกคนอาจจะเห็นเป็นมุมมองพี่เราแต่เราเห็นเป็นมุมมองเรานะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะอยู่ โอ้ปะเออ นี่ นี่ถึงแม้ไม่ได้เล่นนานแต่พี่ยังจำได้
ทุกคน นี่พี่เราไม่ได้เล่นนานมากแต่คอม
โอ้ย
สู้ชีวิตเกิน
ไกล โอ้ย
โอ้ my god
สู้ชีวิตเกิน สู้ชีวิตเกินบางที บางทีบางทีนะคนเรา บางทีนะคนเราวิ่งมาทางตัน
บางทีนะคนเราอ่ะ
บางทีนะคนเราวิ่งมาทางตันก็ไม่ดี
เออ ลอยว่ะ
โอ้ทางเราทางเราวิ่งมาทางตันตลอดเลยฮะทุกคน
เออ มีการแบบ
ไอ้ผี ว้าตายคนแรกเลยรอด
หาช่วยพี่กันทุกคนเราหาช่วยพี่กันเราหาช่วยพี่กัน
เออเออนั่นนะ อันไหนมันไม่ตันบ้างอะซอยไหนไม่ตันบ้างเหรอ
ตันทุกซอย
ตันทุกซอยโอเค คือต้องวิ่งวนในซอยสี่แยกอย่างเงี้ย
อืมใช่
โอเคเข้าใจได้
เพื่อนไม่ได้โอ้ไม่ติดอ่ะ อืม
ชุบเลยชุบเลยผีไม่มา โอเค
เอ้านั่นมีน้ำ เห็นหัวลง
โอเคพี่เอ่อพี่พี่ปรับฝีมือก่อน
เฮ้ ทุกคน อุ้ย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  ว่าจะลองใช้สูตรเจนที่เขาใช้กันสักหน่อย ว้าย
ตรุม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 มืดจังเลยเปิดไฟยังไงอะ F เหรอ
โอ้โอ้น่าจะเออใช่กดเปลี่ยนไปเอง
โอ้โห แม่
อะไร
ผี
อึ๊บ
You are many
ทำทำไม
ทำไมพี่ว่าพี่ไม่รอด
ทุกคนพี่เราล้มอีกแล้ว
พี่อุตส่าห์พี่พี่คิดพี่อุตส่าห์คิดว่าพี่พลาดผ่านแล้วนะกระโดดผ่านแบบ เออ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 หน้าจอพี่
ทุกคนตอนนี้น่าจะมีหลักฐานไปเลย
โอเคโอเค เป็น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 
เป็นไร ตอนนี้อุ้มนานก็ไม่คุยนะทุกคน
ชุบได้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  อุ้มอุ้มนานตายไหม
ไม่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 เอา
เอ้า เอามาเด้อ เอามาเด้อ โอ้ย
ทุกคนเราโดนแย่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวปรับฝีมือก่อน
เราโดนแย่งเราพี่สาว
ไม่ชินอ่ะไม่ชินอ่ะ เออ ฮะ
ได้ดิ
ไม่ดอก
โอ้ย
อืม
ช่วยด้วย
อ้าว
ทุกคนเราเราเราก็
หาที่เออเอาวิ จะทำอันนั้นเหรอ
มันทำไม่ได้แล้ว เออ
มันทำไม่ได้แล้วเหรอ
ใช่
โอเคเข้าใจแล้ว
ทุกคนเราว้าทำไมไม่รู้ ทุกคนเราอยากตั้งวาร์ปเลยนะทำยังไง นะทุกคนเรา
โอ้ทางตัน
เออไม่ได้
อุ้ยติดติดติด
โอ้ทุกคนที่เราเสียชีวิตเรียบร้อยนะ
ติด ติดติดติด ติดติด
โอ้ my god มูแมน
แป๊บหนึ่ง
โกตัน
โอ้
ยิบไก่ละ
I want ย้อนกลับย้อนกลับ
ตกปลาเราได้ไหม คนเราหนีเราหนีผมวิ่งหนีแล้ว
กลับกลับกลับ <clears throat> ทางสินค้า
ที่สองอาจจะเป็นที่เลยไม่หมดเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่มีอะไรเลย โอ้โห
ว่าทีมไม่ได้
โอ้จบแล้วเหรอ
แล้วจบเร็วมาก ทุกคนตอนนี้เรารอดดาวหนึ่งทีนะ
โอ้ อืมพี่เล่นเก่งมากเลยอะ
อุ้ย เออ อันนี้อาจจะไม่มีอะไรมากทุกคน
พี่เล่นไม่เก่งอะ
เราเราไม่ได้เล่นมามันปีนึงแล้ว
<laughs> ปกติไม่ได้เล่นอะปกติเล่นอย่างอื่น
โทษทีนะ
โห โห
พอดี เล่นล่าสุดคือคริสต์มาสแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
อุ้ย เอ้ยล่าสุดของวีคริสต์มาสใช่ไหมของพี่
<laughs>
ของพี่คืออะไรเนาะ
เราเล่นล่าสุดคริสต์มาสของพี่เรามีไกลมากล่าสุด
คริสต์มาสที่แล้วอะปีที่แล้วอะ
ที่แล้วเอง ก็คิดก็คิดว่าแล้วสิ
ไม่ใช่คริสต์มาสของพี่ไม่ใช่คริสต์มาส
วาเลนไทน์
เออของพี่วาเลนไทน์
ดีคนพี่เลยเล่นวาเลนไทน์ พี่ไหนสองสามหนึ่งสองสี่
อันนั้นอะที่มันจะให้เก็บเก็บเก็บจดจดหมายอะ
ก็เก็บมันกันหมดนะ
เหรอ คริสต์มาสเหรอคริสต์มาสก็อาจจะเป็นไปได้
โอ้ย มากระลองไม่ใช่มาริโอ
อาจจะคริสต์มาสอาจจะคริสต์มาสแหละ
แต่พอเราเจอมาริโอแล้วเราก็หนีมาริโอมา
ปูนปูน
ก็ทำไง
เปิดประตู เปิดออกดูอุ้ยเจอผีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้มืดจังเอฟ อยากอยากลองเล่นมุมกล้องเนี้ยอยากเล่นมุมมองเนี้ย
มองมาคนที่หนึ่งเราเรามันเล่นง่ายนะ
ใช่ อยากลองเล่นอ่ะ
อุ้ย
แต่ไม่ได้เล่นนานอ่ะ
ทุกคนเรามาเล่นมุมมองของคนที่หนึ่งเลย
วีวีพูดไปเขาก็ไม่รู้ไม่ได้มองเห็นหน้าจอวีอ่ะ
มาเล่นง่าย <laughs>
เขามองหน้าจอพี่โอ้ย
ทุกคนอาจจะเห็นหน้าจอผมไม่ไม่ไม่เห็นหน้าเราผมจะเห็นหน้าจอพี่ผมแทนเนี่ยเนื่องจากว่าผมเล่นแบบนี้ในคอมไม่ได้เลย
เนี่ย คนครับคนครับ
ปึ๊บ
ผมเล่นยังไงดีคะ
ปึ๊บ
วิ่งไปเจอผี
โอ้สุดยอด
โอ้สุดยอดวิ่งไปเจอผี
ไม่ใช่เหมือนกันชื่อเราเลยเป็นคนหัวเรา
โอ้วิ่งมาวิ่งมาไหน วิ่งมาไหนนี่
ทุกคนเราอยู่ที่ตกน้ำ
วิ่งมาไหนนี่
เราไม่ได้
เออเออ
โอ้ค้างไปทุกคน
เออ
ทุกคนพี่เราค้างไปแล้ว
อ่าตายไม่ไม่ใช่เรื่องแปลก
ยังยังยังไม่ลง
ตายไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เรื่องแปลกคือถ้าพี่ไม่ตายพี่ก็สงสัยเหมือนกันนะว่าคันมาได้อย่างไร
เออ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  อุ้ย
อุ้ยอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปช่วย พี่จะรื้อฟื้นฝีมือพี่กลับมาให้ได้
ทุกคนพี่เราจะมีฝีมือแล้วโอ้
โอ้ทางตัน
ทุกคนไม่เห็นฝีมือจะ
รื้อฟื้นฝีมือแต่ต้องดูแมปด้วย
แต่ว่าไม่รู้แบบ ทุกคนนะอัพสองศูนย์แล้วเล่นอย่างยากเลย
อ่
แต่ว่าก็ดีนะเดี๋ยวนี้
มันอัพแล้วแต่ก็เล่นไม่เป็นเออ
แจ็คไม่ต้องใช้ไฟฉายด้วย
เหรออีหมดได้ไม่ต้องใช้ไปใช้แล้วเหรอ
พี่ วีลืมว่าวีมีเซิร์ฟวิง
อ้าวเหรอไม่บอก
ลืม
แต่เซิร์ฟวีมันก็จะยากหน่อยนะ
ง่ายปรับด่าน
โอเคเอาไหมล่ะ
ปรับด่าน ได้ทำไงอ่ะ
เออเซิร์ฟวีไหม
ได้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 
พี่วิ่งวนกับ map นี้เพื่อหาทางขึ้น
อ้าว
พี่วิ่งวน
ตอนนี้พี่หาอะไรไม่เจอเลย
เออ ขอโทษ
คัด
มันไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ได้ตั้งใจกับผมผมไม่ได้ไม่เคยเล่นมาก่อน
มาเจอนานนะ
ไม่ได้ตั้งใจจะเมินนะคะ
อืมเดี๋ยว
แค่กับผม โอ้โห
เข้า
โอ้โหพี่เข้าเลยเหรอ
เข้าแล้ว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เข้านะแป๊บนึง พี่ตึงอยู่ หมายถึงพี่กำลังตึงเจอผี โอ้ เอพี่ปิ้ว เอพี่
ตลกอ่ะ
โอ้
แดแดแด
เอ
แด
โอเค
เจ้ามีแบบเวทีจริงๆอ่ะ
มาลื้อ มาลื้อฟื้นมาลื้อฟื้นฝีมือในแบบนี้ว่ะ กี่โมงแล้วอ่ะ
อืม
ทุ่มหนึ่งโอ๊ยไหวไหวไหวมาเข้าเลยนะ
สาม เอ่อ
อ่ะพี่เข้าเหรอ อ๋อ
อืม
อืมพี่เข้าเหรอพี่เข้าลงละ
อ่ะ
พี่จะลองเล่นมุมมองนี้
ขออนุญาตปิดโรบอกเปิดเลย
จะลองเล่นอ้าวแล้วพี่อ่ะพี่ต้องวิ่งหนีผีคนเดียวเหรอ
ไม่หลุดหรอก
ไม่หลุดพี่รู้ไม่หลุดแต่พี่จะต้องวิ่งหนีผีคนเดียว
แป๊บนึงต้องเข้าใหม่มันนะคะ
โหแล้วแล้วจะเกิดผีมันอยู่ใกล้จะด้วยไงอืมเอาไป
เดี๋ยวเข้าไปตรงจุดกระผีจะหามาก
ใช่ไงพี่เป็นคนกับแมป อ่ะแบบนี้เล่นไงอ่ะ
แบบใหม่นะฮะ
แบบนี้คือยังไงอ่ะมันจะคล้ายๆบ้านญี่ปุ่นไหมอ่ะ
แบบโรงหนังเหรอโตเกียว
ไม่รู้อ่ะมันคล้ายๆบ้านญี่ปุ่นไหมอ่ะ วิ่งไปเล่นๆเถอะเนาะ
อ๋อมันไม่ใช่บ้านญี่ปุ่นมันเป็นพิพิธภัณฑ์
ไม่หมายถึงมันจะคล้ายๆกันไหม พิพิธภัณฑ์อ่ะ
ผมไม่ขาย
โอ้โห
พี่
โอ้โห ผมขอโทษอย่าอย่าไล่ตามทวงหนี้เลยพี่
พี่พี่ดูเรื่องอันต่อไปนะ
นะคะ
พี่ดูเรื่องอันต่อไปนะเดี๋ยวคอยดูมันจะมีกระดาษ
พี่พี่ครับผมไม่ได้ติดตามพี่พี่อย่ามาทวงหนี้กับผมไปทวงหนี้กับพี่ผมสิ อ๋อพิพิธภัณฑ์ผมเคยเล่นผมเคยเล่นผมเคยเล่น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคน
เฮ้ยด่านใหม่เหรอดวงจันทร์
เอออ่ากับผมเล่นอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน ไว้ไว้ไว้
ดาบอยู่ไหนวะดาบ
ไว้ ไว้ กับผมขอโทษกับผมขอโทษผมไม่ทวงตังค์พี่ผมไม่
ผมหาดาบไม่เจอ
ผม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 ไม่ยืมตังค์พี่แล้วผมไม่ยืมตังค์พี่แล้วผมผม
ผมหาดาบไม่เจอดาบดาบหาย
ผมไม่ยืมตังค์พี่แล้วผมไม่ยืมตังค์พี่แล้วพี่พี่
อย่าบอกนะว่าดาบโดนลดไปแล้วนะ
พี่ พี่ผมไม่ยืมตังค์พี่แล้วครับพี่ผมขอโทษผมจะไม่ยืมตังค์พี่แล้วอย่าไล่ตามผมเลย ว้ายเออ
ลืมกดไป
อืมหน้าจอค้าง
โอ้สุดยอด
เออสุดยอดหน้าจอค้างได้สุดยอดมาก ได้ได้สุดยอดจริงๆนะพี่พี่หมีกับพี่อยู่อะ
ต้องการล้มรัวๆ
อะไรเอา เอา
พี่ต้องการล้มรัวๆเพื่อเปลี่ยนแบบแบบนี้มันแย่มากเลย
เสียเหรอ คือ
วันนี้
สวัสดีสวัสดี
วันนี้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 
สวัสดี สวัสดี มาพี่จะเล่นมุมมองนี้แล้ว
ตกปลาเหรอ
มุมมองที่หนึ่ง ว้าอยากมีท่าเต้นอ่ะ
อันเนี้ย
อยากมีโมดอ่ะ แต่มันเป็นรหัสรหัสเก่ารหัสแก่ๆรหัส
เก่าแก่
รหัสกากๆ <laughs> พี่ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน ใช่
เราลืมเราลืมคัดเข้าวะ
ใช่
เราลืมเปิด ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เดี๋ยวมีตัดออก
ฮะ เออ <laughs> พี่ลืมปิดแล้วเปิดไหม
เปิดเลยไหม
เอาเลยเหรอ
สาม สองเอ้ยเดี๋ยวรอมันเลือกด่านอีกหนึ่งก็ได้
ไอ้ยา สวัสดีครับทุกคน
ยังไม่เปิด
โอเค ไปวิ่งไปเจอผีแล้วพี่จะวิ่งวน
ไปหาผีไม่เจอ
พี่พี่ฝีมือเริ่มกลับมาแล้ว
ผีขึ้น
เอาห้องนี้เข้าไม่ได้โอเคก็เลย
ผีอยู่ข้างล่าง
อ่าไอโน
ใครจะแคะ
อ่าเวทนะเวทนะ
ใครจะดูให้ดูหูให้
เวทนะเวทนะเวทนะทางคิดดิ
แป๊บหนึ่งขอเดี๋ยว
เวทอมินิค่ะดิอ่าเวทอมินิคัมบัตเตอร์มันเกี่ยวข้อง
พี่ไหน เออมา
เอ่ออยู่ห้องนิทรรศการ
เห็นผีละ
ที่อยู่ห้องนิทรรศการ ห้องนิทรรศการ
เอาไม่ผีเหรอ เนี่ย
เออวิ่งชนกระจกโอ้ยเกลียดกระจกแล้วอ่ะ อยู่ไหนนี่
ผีกำลังไปหา
โอเคไอ้น้อง
ห้องเดียวกันเลย
โอเคไอ้น้อง
ที่ต้องไป
ไม่ชุบอ่ะพี่อยากแบก พี่อยากแบกวิ่ง เอ้ามันทะลุได้เหรอ
อืม เขาพูดเหมือนกัน
เพิ่งรู้เหมือนกัน อ่ะวิ่งวิ่งจนหมดเวลาไปทุกคน
งานมากเลยนะ
รู้
สามนาทีอ่ะ
ตอนนี้กี่นาทีเอ๊ะ
ค้างลงไปเลย เดี๋ยวเราดูท่าพี่น้ำลงนี่ไม่ใช่วิ่งล้มลมอ่ะ
เออสามมา
วิ่งค้างแล้วก็ล้ม จุดเกิดอยู่ตรงไหนวะ
มา
หาจุดผีไม่เจอ
เดี๋ยวค่อยคัดอีกทีนึงก็ได้
เดี๋ยวนะ
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ สองร้อยกว่า อยู่ข้างล่างฝั่งทางนี้ อยู่ข้างล่างฝั่งทางเนี้ย
เจอละ
เนี่ยเนี่ยฝั่งทางเนี้ย พี่พี่พี่อยากเล่นนะ
ดูเรื่องดิ
ขอโทษ พี่อยากเล่นมา
อ่ามันยังก็บอกกองเขา
จ้า ตัวแกที่สูงตายไหมดิ
พี่ พี่
ครับ
น่าจะเกลียดอ่ะ
ฮะ
ไปก็โอ้ วีวีคิดดูวีคิดดู
มาไปมันสิเกิดมามาค่ะ
แต่แต่เดี๋ยวนี้อันนี้ก็ยังไม่ใช่ตัวที่ผมที่สุดในเกม
รู้อ่ะมาค่ะมาค่ะมาค่ะ อ่ะ
เอาให้ตายเราก็ไม่รอดอยู่ดี
ใช่ พี่รอดอยู่ดี
ไม่รอดอยู่ดี